หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดกะหล่ำใส่หมูเนาะ ผัดกะหล่ำแบบบ้านๆเจ้า ไปเจ้าไปทำกันเนาะ น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเนาะ มานะเจ้า ผัดกะหล่ำใส่หมูเนาะ ผัดกะหล่ำใส่หมูใส่หมู ผัดหมูใส่กะหล่ำค่ะ กับข้าวก็เวียนไปเวียนมาเนาะ ใส่เยอะๆได้เจ้าหมูอ่ะ ป้าป้าชอบกินเนาะ คนญี่ปุ่นเจ้าชอบกินเนื้อ ส่วนมากเลยนะ ส่วนมากคนญี่ปุ่นที่จะชอบกินเนื้อ จะถูกจะแพงก็กินเข้าไป ในเมื่ออยากกินเจ้าบ่ต้องไปบ่นมันว่ามันแพง ทุกอย่างแพงหมดเจ้า แต่ละร้านยังขายปะเต่ากันนะเจ้าของเมืองนอก หมูนี่นะเปิ้นจะขายเต่ากันนะเจ้าบางร้าน มันจะว่าขายราคาเดียวกันหมดกิโลหนึ่งสองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบจนทั่วไอ้ปัจจัยนะเจ้า ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ กิโลหนึ่งสามร้อยสามร้อยเหมือนกันหมดนี่นะปัจจัยนะเจ้า แต่ละร้านก็มีถูกมีแพง แล้วแต่คนจะไปเลือกซื้ออีกอะ เข้าร้านไหนถ้าไปจับใส่หมูแพงถ้าเขาอยากซื้อเขาคิดเขาบ่อยากไปหลายตีเขาก็จะไปได้ซื้อ คนจะขายเต่ากันนะจะเมืองนอก จะหมูสไลด์กาหมูก้อนกา หมูจะตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นกามีหมดแล้วแต่จะเลือกเอา แพ็คใหญ่แพ็คน้อย มีหลายราคา ผัดหมูเอาแฮมๆก็น้อยเจ้าก็ เวลาเจ้าป้าดาวผัดกะหล่ำนี่ป้าดาวจะสอบผัดหมูให้มันออกแฮมๆหน่อยหนึ่งมันอร่อยเนี่ยมันหอม <laughs> ตกโลโลเลย บ้านนี้มักผักนะเจ้าเนี่ยกะหล่ำนี่ไปซื้อกับเขานี่เอามาทีละสองหัวก็นะกะหล่ำเนี่ย กะหล่ำผักกาดขาวนี่นะ ผักกาดเขียวนี่นะ แกงผักแกงไหม้นี่แล้วก็จะทุกวันเลยป้าดาวอะ ป้าดาวสอบกินกับข้าวเมืองเนาะส่วนมากจะไม่ได้ถ่ายคลิปลงแกงผักแกงไหม้ จะเอาลงเพียงปิ้งๆย่างๆเนี่ยมันสะดวกมันง่ายเนาะ ที่เราเจ้าเวลาเขาผัดหมูให้มันออกแฮมๆมันน่ากินเอากะหล่ำใส่ทีหลังเจ้า เวลาเขาผัดหมูไม่แฮมเขาเอากะหล่ำเขาใส่ทีนี้ก็หมูนี่มันไม่แฮมละ ป้าดาวเอาน้ำใส่มาตัวกะหล่ำเรียบร้อย ใส่ซอสหอยไปเจ้า ซอสหอยของนอกเนาะ ซีอิ๊วขาวของไทยเจ้า ใส่โชยุญี่ปุ่นไปนิดหนึ่ง พอละ ป้าดาวเอาน้ำใส่กะละมังมาตัวเรียบร้อยเทเขาใส่กับผักเนี่ยเจ้า ผัดผักต้องใส่น้ำ ผัดผักต้องใส่น้ำเจ้า แฟนป้าดาวสอบกินขนาดเนี่ย เอาตักหลาดเข้าเจ้าพุ่นไปหนังหน้าจอทีวีพุ่นป้าป้านะ ก็เดี๋ยวมดก็มาตักเอาอีก เวลาผลกินข้าวผลจะตักเอาคนเดียวเจ้าผลจิตใจป้าดาว ผลจะเอาเยอะก็เอานักก็เอาน้อยก็อีกอะ ผลจะตักเอาคนเดียว บ้านนี้มันจะกินข้าวร่วมกันเจ้ากินไผ่กินมันไผ่หิวไผ่หยังก็กินก่อนเลย ผงชูรสมันมาออก ใส่ผงชูรสไปเจ้า พริกไทยเนาะ วันนี้ยังพัดน้อยเนี่ยเจ้า สองจานเนาะ เนี่ยเจ้าทำกันดูง่ายๆ เครื่องปรุงป้าดาวก็ใส่บ่เยอะเนาะใส่ให้เห็นแค่นั้นอะอย่างไหนน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวถ้าป้าดาวบ่กินป้าดาวอันใส่เอาแต่ผักอีกอะหมูมาเอาอีกอะ เลือกเอาเองเลย ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าผัดกะหล่ำใส่หมูแบบบ้านๆป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ